มอเตอร์เวย์บางใหญ่กาญจนบุรีช่วงที่จะเปิดให้บริการเทศกาลปีใหม่จากนครปฐมถึงกาญจนบุรีคืบหน้าไปถึงไหนวันนี้นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ไปดูกันค่ะ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าโครงการก่อสร้างทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข แปดสิบเอ็ด สายบางใหญ่กาญจนบุรีก่อนเปิดให้บริการทดลองวิ่งฟรีชั่วคราวเพื่อรองรับการเดินทางของประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะถึงนี้กรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมจะเปิดให้บริการทดลองวิ่งฟรีชั่วคราวบริเวณด่านเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทางนครปฐมฝั่งตะวันตกถึงบริเวณด่านกาญจนบุรีระยะทางรวมประมาณ ห้าสิบเอ็ด กิโลเมตรโดยเปิดบริการจำนวน สี่ ช่องจราจรไปกลับทิศทางละ สอง ช่องจราจรมีกำหนดทางเข้าออก สอง จุดได้แก่ จุดที่ หนึ่ง ทางเข้าออกทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข แปดสิบเอ็ด บริเวณด่านนครปฐมฝั่งตะวันตกเชื่อมทางหลวงหมายเลข สามสองหนึ่ง สายนครปฐมสุพรรณบุรีถนนมาลัยแมนกิโลเมตร หกบวกสองร้อย และทางหลวงหมายเลข สี่ ถนนเพชรเกษม จุดที่ สอง ทางเข้าออกทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข แปดสิบเอ็ด บริเวณด่านกาญจนบุรีเชื่อมทางหลวงหมายเลข สามสองสี่ กิโลเมตร แปดบวกสี่ร้อย ถนนกาญจนบุรี อำเภอพนมทวน โดยช่วงเปิดใช้ชั่วคราวจะอนุญาตให้เฉพาะรถยนต์ สี่ ล้อเท่านั้นและจำกัดความเร็วที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงสำหรับการก่อสร้างตลอดสายทางระยะทาง เก้าสิบหก กิโลเมตรคาดว่าจะแล้วเสร็จพร้อมเปิดให้บริการเต็มรูปแบบตลอดสายทางในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ